สวัสดีครับก็วันนี้นะครับจะพามาพูดคุยกับโค้ชแบงค์ดำรงศักดิ์บุญม่วงนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพครับผ่านไปสามเกม อาอาชาผยองเก็บได้เพียงแค่สองแต้มโค้ชแบงค์มองว่าโอกาสที่ทีมจะได้ เลื่อนชั้นเป็นยังไงบ้างครับ
เออเราก็มองว่าเป็นโอกาสที่ยากครับเพราะว่ามันก็ต้องให้คนอื่นผลคู่อื่นเป็นใจด้วยครับในส่วนของเราเราก็พยายามที่จะสู้ต่อครับไม่ไม่ยอมแพ้ครับก็ตามคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้ครับวันนี้ก็ถือว่าเด็กๆเขาพยายามอย่างเต็มที่ครับแต่ก็ไม่ได้ประตูเขาก็ต้องไปกลับแก้ไขกันต่อครับ
ก็คือมองว่าอีกสองนัดที่เหลือโปรแกรมนี่เจอใครบ้างนะครับสองเกม
สองแมตช์ไปรับอ่างทองที่บ้านครับแล้วแมตช์สุดท้ายไปเยือนสงขลาครับที่สงขลา
อืมก็คือนัดต่อไปนี่จะเปิดบ้าน
รับอ่างทองครับ
เล่นอ่างทองแล้วก็นัดสุดท้ายไปเยือนสงขลา
ครับ
อ่าถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้จะเป็นอีกฤดูกาลที่จะไม่ได้เลื่อนชั้น
ครับ
นะครับแต่ว่าปกติแล้วมอนอสเองก็เป็นเรียกว่าทีมขาประจำในรอบแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้ว คิดว่า ต้องใช้เวลาสักกี่ปีครับเราถึงจะขึ้นไปเล่นลีกรองของประเทศไทยเราได้
เอ่อผมมองว่าเราก็มีโอกาสในทุกปีครับผมว่าอาจจะด้วยโครงสร้างของเราที่เด็กพอถึงเวลาที่เขาพร้อมที่จะเป็นคนอาชีพเต็มตัวแล้วเขาก็จบการศึกษาจากเราพอดีครับเขาก็จะไปเติบโตืใน
อ ม
ในทีมอื่นครับเอ่อเราก็ต้องพัฒนาเด็กต่อไปครับก็ก็ต้องพยายาม
อืม
ขึ้นชั้นให้ได้ในในเด็กชุดที่มีต่อไปครับก็ต้องพยายามตามผลงานไป
อืมมันก็เป็นถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากอยู่กับการทำทีมที่เป็นทีมมหาวิทยาลัย
ครับก็โจทย์ที่ยาก ครับ
อืมครับผม มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนบอลมอนอสไหมครับโค้ชแบงค์
อ๋อวันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนบอลมากครับที่เข้ามาช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับผมว่าพวกเราก็พยายามที่จะเล่นอย่างเต็มที่ครับเพื่อที่จะคว้าสามแต้มให้ได้ครับแต่ก็ด้วยผลงานอาจจะไม่เป็นใจครับก็หวังว่าเราจะจะทำอีกสองแมตช์ที่เหลือให้ดีครับแล้วก็พยายามที่จะ คว้าชัยชนะให้ได้ครับ
อันนี้ถามนิดนึงนะครับว่า ในมุมมองของโค้ชแบงค์เนี่ย
ครับ
มองว่าใน อ่าฤดูกาลนี้ ถามว่าสามทีมทีมไหนบ้างที่จะได้เป็นน้องใหม่ของทีสองฤดูกาลหน้า
ผมมองว่าหลายทีมที่มีศักยภาพที่พร้อมครับไม่ว่าจะเป็นทั้งสงขลาครับบางกอก
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษนะครับก็ทีมที่เขามีลุ้นอยู่ครับก็ก็ถือว่าเขาก็เตรียมทีมไว้ดีครับ
อืม ครับผม โอเคครับผมขอบคุณโค้ชแบงค์มากครับ
ครับพี่น้องขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ